สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถซีดานระดับเรือธงจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอยการอัปเดตอย่างใจจดใจจอ นั่นก็คือ Toyota Camry รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานมานี้ในโฉมใหม่นี้โตโยต้าได้ยกระดับทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งคนรักความหรูหราและคนที่มองหารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวเมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือเส้นสายตัวถังที่ถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบกว้างและต่ำลง ให้ความรู้สึกดุดันพร้อมแถบโครเมียมบางๆที่ช่วยเพิ่มความหรูหราไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวเฉียบมาพร้อมระบบ Adaptive High Beam ช่วยปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติตามสภาพการจราจร กันชนหน้าและช่องดักลมถูกออกแบบให้มีมิติและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์เส้นข้างตัวรถถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยด้านท้ายใช้ไฟท้ายเลดแบบ Light Guiding พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ให้ความรู้สึกพรีเมียมเมื่อเปิดใช้งาน และกันชนหลังที่ดีไซน์เข้ากับปลายท่อไอเสียโครเมียมคู่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับบรรยากาศที่เน้นความหรูหราและความสบาย วัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูงพร้อมการเย็บตะเข็บที่ประณีตแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้มีความโค้งรับกับผู้ขับ ใช้งานง่ายและดูหรูทันสมัยหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งสำหรับฝั่งคนขับ และฟังก์ชันระบายอากาศกับอุ่นเบาะเพื่อความสบายในทุกสภาพอากาศ เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายแม้จะเป็นการเดินทางไกล พร้อมพนักพิงปรับเอนได้และช่องแอร์แยกส่วน ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารปรับได้หลายสีช่วยสร้างบรรยากาศในยามค่ำคืน ด้านสมรรถนะ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ให้กำลังประมาณ สองร้อยหก แรงม้าและแรงบิด สองร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล อีกหนึ่งตัวเลือกคือรุ่นไฮบริด สองจุดห้า ลิตร Hybrid Dynamic Force ที่ผสานกำลังจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าเน้นทั้งความประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่เงียบ นุ่มนวลระบบช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ให้มีความสมดุลระหว่างความสบายและการเกาะถนน ระบบพวงมาลัย อี พี เอส ให้ความแม่นยำและตอบสนองดีขึ้นเมื่อเข้าโค้ง นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกในบางตลาดเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนลื่นหรือในสภาพอากาศแปรปรวน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้ายังคงใส่ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดมาให้ครบถ้วนทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist และระบบอ่านป้ายจราจร Roadside Assist กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่ง ล้านบาทต้นๆ ในไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถ้าดูจากความครบครันของดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะแล้วต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกซีดาน D-Segment ที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้เพราะตอบโจทย์ทั้งความหรูความสบายและความปลอดภัยในคันเดียว Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเล็กน้อยแต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์และประสบการณ์การขับขี่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นใครที่กำลังมองหารถซีดานสำหรับครอบครัวหรือใช้ในชีวิตประจำวันแต่ยังต้องการความภูมิฐาน คันนี้ถือเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่งใน